อ่าก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับช่อง PeemGravity นะครับ วันนี้นะฮะเห็นอะไรด้านหลังผมไหมฮะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะผมชื่อรถว่า Sirius นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของรถกันเลยดีกว่าครับผม อ่า skill ของมันนะครับ ก็คือเพิ่มความสามารถในการเลี้ยวแบบปกตินะครับผมโดยที่ไม่กด drift นะ แล้วก็จะมีทางด้านของ Nitro Power และ Mini Boost Power เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ว่า ในขณะที่ Nitro Power และ Mini Boost Power บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่จะถูกลดความเร็วของการกด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ลดลงมาเล็กน้อย นะฮะ นี่คือข้อแลกเปลี่ยนของมันนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูสายการอัพรถดีกว่าครับผม เครื่องยนต์สายซ้ายนะครับ ขับเคลื่อนสายซ้าย เชื้อเพลิงสายซ้าย เทอร์โบก็สายซ้ายก็คือสรุปง่ายๆคืออัพซ้ายหมดครับผม อัพซ้ายหมดส่วน N-Tank มีสายเดียวนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าความสามารถของรถจะเร็วขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเร็วของรถคันนี้กันเลยครับผม มา อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ใส่ อี ซี ยู นะครับ test แบบไม่มี อี ซี ยู นะ Snap Boost สองร้อยสี่สิบห้าจุดสาม นะครับผมนะ เรามาดู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บ้าง โอ้ สามร้อยสาม นะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบสองจุดห้า นะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้ ได้ สามร้อยเจ็ดจุดสาม เนี่ยทุกคน ถือว่าเร็วมากๆนะครับ อ่ะ เรามาดู ซี ดับเบิลยู บ้าง ซี ดับเบิลยู ได้ สองร้อยแปดสิบแปดจุดสาม อ่ะ สองร้อยแปดสิบแปดจุดสาม แล้วผมความเร็วคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันดีกว่าครับผม ไป
許されること許されないこと、小さくはわかってる。でもわかんないことの方が多いね。あとどうしても子供じゃないよ。幸せの数が狂ったって心の値じゃないだって。あるいはそうこと秘密にすればいい。
เออ
いればいい、思うがままに生きるよ。わがままだというのならそれでいい。ただあなたが好きよ。ただあなたに夢中よ。いつだって考えてる。おかしいくらいにずっとビビビビ初めて会ったビビビビ時に感じた。好きになってしまうこと。最初からかってた。
I just wanna feel alive in the starlight. I see in your eyes. I just wanna feel alive in the starlight.
I see in your eyes. I just wanna feel alive in the starlight. I see in your eyes. I just wanna feel alive in the starlight. I see in your eyes.
In the starlight.
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปรถ Sirius กันเลยดีกว่าครับผมนะ ข้อดี ข้อดีของรถคันนี้นะครับผม อัตราเร่งสูงมาก สูงสุดๆนะครับผม และคิดว่าน่าจะสูงที่สุดตั้งแต่มีรถคันใหม่เข้าเกม Speed Drifter กันเข้ามาเลยนะครับ การเก็บ N-Tank ที่ผมต้องให้ระดับ S เลยนะครับ เก็บง่ายมากๆนะ แต่ก็จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเล็กน้อยก็คือ ความเร็วสูงสุดนั้นจะโดน drop ลงไปนั่นเองนะสำหรับ skill ของมันนะครับ ข้อเสียอัตราเร่งสูง นะครับ อัตราเร่งสูงแต่การควบคุมรถนั้นอาจจะยากขึ้น หรืออาจจะเกิดอาการรถไหลในบางจังหวะได้ ถ้าขับแบบยังไม่ชำนาญพอนะฮะ แล้วถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับผมอาจจะต้องฝึกนะครับผม ฝึกพอสมควรเลยถึงจะใช้รถคันนี้ได้อย่างที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผม ถ้าชอบหรือถูกใจนะครับผม หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดประการใด PeemGravity ผู้นี้ก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook PeemGravity กันด้วยนะครับ มีสตรีมทุกวันตอน สองทุ่มตรงนะ ฝากกันไปด้วยครับผม สุดท้ายครับผม ใครอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับผม อันไหนถูกใจเดี๋ยวจะนำไปทำให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ